สวัสดีค่ะ แอนนะคะ วันนี้แอนก็จะมารีวิวการผลงานของการแก้จมูกของคุณหมอปิติที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ clinic นะคะ คือค่าแก้เนี่ยทั้งหมดราคา คือ 20,000 นะคะ ทอน 150 บาท ก็คือจะมีค่าซิลิโคน ค่าแก้ แล้วก็ค่ายา ค่าลงทะเบียน ค่าทำอะไรอย่างเงี้ย คือแอนจะให้ดูนะ อันนี้คือวันที่ 6 ก็คือถ้าพรุ่งนี้จะครบ 7 วันนะคะ คือก่อนหน้านี้มันก็บวมนะ เพราะว่าแต่ว่าแอนจะเป็นคนที่หายไว แล้วก็การพักฟื้นของแอนเนี่ย คือกลับมาวันแรกแอนขับรถไปเอง ขับรถไปทำเอง แล้วก็ขับรถกลับมาเองนะคะ แล้วก็นอนก็คือวันแรกเนี่ยมีเลือดไหลด้วย เลือดไหลออกมาข้างเดียว ข้างที่เป็นแผลนะคะ รู้สึกว่าจะมีแผลแค่ข้างเดียวคือข้างนี้นะคะ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งไม่มีนะคะ แล้วก็ วันต่อมาเพื่อนแอนก็มาหาแอนก็ไปเที่ยว คือแอนออกทุกวันเลยแค่ใส่แมสนะคะ คือหน้ามันจะบวมนิดหน่อย แล้วก็คือออกทุกวันค่ะ ใน 6-7 วันที่พักฟื้นออกทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงแก้คุณหมอบุญถิ่นไม่ดีหรออะไรเงี้ย ก็คือคุณหมอเขาก็ดีนะคะ คือมันไม่ใช่ความผิดของคุณหมอนะคะ ที่มันเบี้ยว เพราะว่าหมอก็บอกแอนตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าทำแล้วมันจะเบี้ยวจะทำอะไรเงี้ย แอนก็ยอมเอง เพราะว่า ชีวิตคนเราเกิดมาครั้งหนึ่งอะถ้าเราไม่ได้ลองอะเราจะไม่รู้นะคะ คืออยากทำอะไรทำไปเลยนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันมีการผิดพลาดเนี่ย แอนเชื่อว่ามันแก้ไขได้ค่ะ คือไม่รู้ดิ คือตัวเราอะ แล้วอีกอย่างเรื่องศัลยกรรมนะ คือแอนไม่ได้เป็นคนเสพติดหรือว่าอะไรนะคะ ถ้าเสพติดปานนี้หน้าคงเรียวตาโตปากเล็กไปแล้วนะคะ <laughs> คือบางคนเนี่ยก็ชอบมาแซะว่าแบบตัวเองไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ย คือแอนขอฝากไว้คือว่าการที่เราทำเนี่ยหนึ่งเลยนะคะ คือตัวเราสองเงินเราสามร่างกายเรานะคะ ใครเจ็บคือเราเจ็บนะคะ คือไม่ใช่คนอื่น เพราะฉะนั้นคนอื่นเนี่ยก็อย่าแซะเยอะนะคะ แล้วก็มาพูดต่อเรื่องแก้จมูกนะคะทำไมถึงเลือกคุณหมอปิติ แอนพูดเร็วไปปะ ไม่หรอกเนาะทำไมถึงเลือกคุณหมอปิตินะคะ ก็คือความจริงแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะคะ คือถ้าอยากจะทำกับคุณหมอกิติศักดิ์เหมือนกัน แต่ว่าคุณหมอกิติศักดิ์เนี่ยก็คือแพงมาก เพราะว่าบวก10,000ก็คือประหยัดนะคะ งก แล้วก็เลยทำคุณหมอปิติ คือเพราะว่าเห็นรีวิวของคนแค่คนเดียวนะคะ ก็เลยทำตามเลย คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือบอกแล้วค่ะชีวิตมันต้องเสี่ยงนะคะ ถ้าเราไม่ลองเนี่ยเราจะไม่รู้นะคะ แล้วก็ ให้ดูส่งนะ คุณหมอขึ้นให้แอนอีกด้วยอะจากเดิมอะ ตรงข้าง โอ้ย มันเป็น ตอนนี้ก็ลอกอยู่นะคะ ลอกอยู่ คือแอนแต่งหน้าหนามาก ดู จากเดิมที่แอนไม่มีเลยนะ <laughs> คือแบบเพื่อนชอบล้อว่าหายใจออกไหมอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบทำให้เป็นคนที่มีปัญหากับจมูกตลอดเวลานะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็รายละเอียดอื่นเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร โทรไปเลยค่ะที่เลอลักษณ์ 02-8882888 นะคะ คือบอกเขาไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีซิลิโคนให้เลือก 3 แบบ ก็คือแบบญี่ปุ่น แล้วก็อเมริกา แล้วก็เกาหลี แอนเลือกแบบอเมริกามานะคะ เพราะว่าแบบเกาหลีเนี่ยแพงค่ะ ประหยัดกว่ากันไป 6,000 บาท 6,000 เอาไปทำอย่างอื่นกว่าเนาะ <laughs> ก็คืออเมริกาเนี่ยก็ดีแล้วนะคะ แต่ว่าเกาหลีเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ญี่ปุ่นนะคะ มันจะ เขาไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ญี่ปุ่นถูกแล้ว ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นไม่ใช่เครื่องมือทางการแพทย์ 100% นะคะ ก็คือจะมีส่วนผสมของยางพาราอะไรพวกเนี้ย อะไรไม่รู้นะ แอนก็ไม่รู้อะแต่คือดีขึ้นมาหน่อยก็คืออเมริกาคือเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ 100% แล้วก็สามารถใส่ได้ตลอดชีวิตอะไรเงี้ย คือไม่ต้องแก้แอนจะให้ดูฐาน ปีกจมูก ไม่มีใครให้แอนตัดเลยนะคะ คือคุณหมอบุญถิ่นก็ไม่ให้ตัด คุณหมอที่เลอลักษณ์ก็ไม่ให้ตัดนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ <laughs> เขาบอกว่าเล็กแล้ว รู้สึกมันยังบานอยู่นะคะ แล้วก็รายละเอียดอื่น ก็ไม่มีอะไรแล้วอะคือ แอนก็ตอบเลยได้ไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องมาปรึกษาแอนนะ เรื่องทรงเรื่องอะไรเงี้ย ไม่ใช่หมอ ขนาดหมอเองบอกแอนได้ไม่เยอะเลยนะคะ แค่แบบว่าเอาโด่งกว่าเดิมไหม แอนตอบว่าเอาแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ ฉีดยาสลบแล้วก็หลับ ตื่นมาก็เจ็บ เจ็บแล้วก็นอนพักฟื้น คือแต่แอนรู้สึกดีกว่าทำที่คุณหมอบุญถิ่นนะ เพราะว่าคุณหมอบุญถิ่นเนี่ยเขาฉีดแค่ยาชาแล้วฉีดเต็มเลยอะฉีดตอนที่เรายังไม่ชา แต่นี่คือฉีดยาสลบปุ๊บ แล้วคือเขาทำอะไรไม่รู้แล้วก็ฉีดยาชาอะไรเงี้ย เพราะว่าแอนเห็นรอยเข็มนะ น่าจะฉีดยาชาเพิ่ม แล้วเราจะตื่นมานะคะ ตื่นมาระหว่างผ่าตัดเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าแอนพูดเร็วด้วยแอนกลัวมันกินเวลา <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ คือคุณหมอเก่งไม่เก่งไม่เกี่ยว อยู่ที่พื้นหน้าเดิม แล้วก็อยู่ที่ฐานจมูกเดิมของเรานะคะ คือแต่ว่าถ้าจะทำทั้งทีเนี่ย แอนก็อยากแนะนำให้เลือกทำหมอที่เรามั่นใจที่สุดนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ แอนก็งบน้อยเนาะ คือคุณหมอบุญถิ่นแค่ 5,000 ก็อยากทำก็ทำเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ อันเนี้ยตอนนี้ก็ ลองดูค่ะ ลองดูเรื่อยๆนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากค่ะ